ยินดีต้อนรับ สู่การผจญภัยเอาชีวิตรอด ที่เปรียบเสมือนชีวิตจริง ไม่ติงนัง การขยับตาของตัวละครและท่าทางต่างๆ รวมถึงท่าทางของซอมบี้ แล้วก็ท่าทางของเรา แล้วก็หมาที่ไม่เชื่อง มันจะกัดคุณ เมื่อคุณไปรบกวนการนอนมัน โปรดระวัง และนั่นคือตัวอย่างการใช้ชีวิต
มาครับผู้ชมครับ มาครับ มาเล่นอันนี้ดีกว่า เขาว่ากันว่าแพท ไอที่ซื้อมานี่คือ มันสามารถทำให้หมามีแอนิเมชันที่แบบว่าอยู่ดีๆก็วิ่งมากัดเราก็ได้ โอเค ผมจะเล่นในโหมด hardcore นะครับทุกคน ความยากผมเปิดแค่ easy พอนะครับ เพราะว่าผมเล่น ในโหมด hardcore อยู่ หรือเป็นการที่แบบลดความกระตุกในการเกิดของ monster ได้ดี เพราะว่ามัน lag มาก โอเค ผมจะตัดไปสักประมาณ 20 เฮ้ย ต้นโคตรสูงเลย เอื้อมถึงไหมเนี่ย ตีทิป ยังจะเหลืออีกเหรอ โอเค ยืมดินแถวนี้มาต่อตัว ตีแบบทิป ยังจะมีอีก ยืมดินดิ เอื้อมสุดจะเอื้อม โอเค หมดนะ โอเคครับทุกคน ไปต่อ เอาไปปลูกข้าวกิน ไหนเขาดูหน้าแกะหน่อย ล้อแร่ ล้อแร่ ล้อแร่เหรอ ฮะ อันนี้กัดไหมเนี่ย ไม่น่าจะกัดเนาะ โอเค ระวังหมาให้ดีครับ มันจะไม่เชื่อง มันเรียกพวกได้ด้วยประเด็น ทุกอย่างคือเป็นศัตรูได้ทุกอย่างนะ โอเค เรามาหาดินหาหินแถวนี้ดีกว่า เสียงในถ้ำมันอย่างหลอนนะทุกคน ผมอยู่ข้างบนไม่ได้หรอกจริง สามารถคราฟอะไรได้บ้าง อันนี้คือ มีบ้านหมาด้วยครับทุกคน เป็น texture อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไร มันเป็น texture ที่แบบเข้ามาครับ มันคือ add-on ที่เพิ่มเข้ามา เอ้า แล้วทำไมไม่ทำขวานหรอ โอเค ข้างบนอยู่ยากกว่าข้างล่างนะ ทำเป็น ดาบหินเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไรบ้างที่ต้องเจอ ทำขวาน โอเค ไป เราอยู่ข้างล่างนี้ปลอดภัยกว่าข้างบน ข้างล่างเหมือนจะเป็น อ๋อหยิบผิด โอ้ลึกมากเลย เราจะหาฐานก่อนนะครับ ขอจัดระเบียบ โอเคประมาณนี้ โคตรเอ็นดูเลยอะท่าแบบ ท่าทาง โดดลงไปอย่างนี้เลย ลงไปอย่างนี้เลย ทุกคนอย่างมืดอะ texture มันไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ นะ มันก็จะสลัวสลัวเหมือนกับอยู่ในถ้ำที่แบบอากาศไม่ค่อยมี สมจริงจัดเลย <coughs> เรามาถึง ชั้นหินที่แข็งแกร่งแล้วทุกคน ยังไม่เจอแม้กระทั่งฐาน เจอ creeper ทุกคน เออ เออ มันมาแล้ว โอ้ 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 ทุกคนเกือบตายทุกคน ลนมากเลยเมื่อกี้ไม่รู้จะทำอะไร ซอมบี้เดินเร็วมากเลยอะเวอร์ชัน อ๋อ แต่มีเนื้ออันนี้มาให้กิน อันตรายมากทุกคน ข้างล่างก็อยู่ไม่ได้ผมว่า ช่วยด้วย เกือบตายแมวทุกคน ฮ่า ไกลยังอีกไกล แล้วขึ้นไปบนดีกว่ายังปลอดภัยกว่าข้างล่าง เอ้ย <coughs> มาร้านค้าทุกคน ใช่ปะ เฮ้ย อย่าไปกวนมันนะทุกคน ถ้ากวนมันก็จะวิ่งใส่เลยวิ่งแบบ เร็วคูณ2เลยทุกคน อย่าไปกวนน้องดีกว่า ถ้าผมจะกินอะไรวะเนี่ย <coughs> เออหิวข้าว น้องหิวข้าวแล้ว น้อนที่ผมเล่นนะ สวมบทบาทอยู่นะคน ไม่มีแม้กระทั่งถ่านเลยเหรอ ถ่านไม่มีเลยทุกคน ไปเรื่อยๆออกทางเรื่อยๆครับ แถวนี้ไม่มีถ่านไม่มีเนื้ออะไรแล้ว เมื่อกี้ก็ไม่ได้ฆ่าแกะอะไรมาด้วยอ่ะ ทำไมกันนะ ผมลองตีผมอยากฆ่าแกะว่ะตอนนี้ มา โอ้ ผมหาอาหารนะครับเอาชีวิตรอดครับทุกคน ขอโทษด้วยนะน้องวัวน้องแกะ ค้าง มันจำเป็นมันจำเป็น ผมเอาหินไปใช้ในการต่อตัวหมดแล้วทุกคน ทำไงดีอ่ะ ผมต้องขุดลงไปเอาหิน โอเคตรงนี้ เหมือนจะ ไปได้ทุกคน เอาลง โอ้โอ้โอ้แหลก ว่ายน้ำว่ายน้ำ โอเค ผมจะเอาหินที่นี่เอามาทำเตาถ่านก่อนทุกคน หิวมาก หิวมากตอนนี้หิวมากอ๋อ จำเป็น เราจำเป็นทุกคน เราต้องฆ่าแกะสุดที่รัก ไม้ จำเป็นต้องเอาไม้ที่แบบแยกออกมาละเป็นเชื้อเพลิง โอเคเอาหินต่อไป โอ้ผมเจอถ่านแล้วทุกคน โอเค เมื่อกี้ผมเจอเหล็กด้วยอ่ะเอ้ย เสียง Enderman เสียง Enderman มาอยู่ใกล้ๆเลย อยู่ไม่ได้ ตรงนี้อยู่ไม่ได้ครับ เอาไง Enderman เอ๊ะ เอ๊ะ ขอร้องละ ขอทานหน่อย โอ้โห โอ้โห เป็นไปได้ยาก โอ้ย เออ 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 ทุกคน เอายากมากเลยตรงนี้ แต่ต้องเอาให้ได้ ไอ้ อุดน้ำไม่ได้ด้วยอ่ะ อ๋อ เอาไปแค่นี้ก่อนทุกคน โอเค เราทำท็อตเพื่อความสว่างกัน มืดมากเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะให้ความสว่างเวลาหรือแบบไม่ต้องปักหรือเปล่า โอเค มันก็มืดอยู่นะคน นึกว่ามันจะ เฮ้ย เสียงซอมบี้ โอ้ เจอซอมบี้ทุกคน ทุกคน มันมาแล้ว มา อย่าตุกติก นอนหงายไปเลย แลกด้วย ขอยืมชุดเกราะใส่ด้วย โอเค มีอะไรอีก ตรงนี้มืด ตรงไกลๆเหมือนจะมาเพิ่มอีก โอเค มาจริงทุกคน มาจริง เตรียมพร้อมทุกคน เอาอะไรอุดก่อนได้ไหม โอ้ ค้าง ค้างทุกคน มันค้าง มันแหลก ซอมบี้มันแหลกมาก มา เข้ามาสิ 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 โอเค เรามีของกิน กินเนื้อ กินเนื้อซอมบี้ประทังไว้ก่อนนะน้อง โอเค เราใช้เวลาให้มีประโยชน์ครับ โอเค ผมจะทำท็อตเพิ่ม ปวดหัวมากเลยอ่ะ ต้อง เอ้ย เฮ้ย อย่านะบัดนาว ไอตัวนั้นมันแรงมากเลยทุกคน ไม่มีโล่ดิตอนเนี้ย อะไรอ่ะ อะไรมันลอยน้ำมา ตรงนั้นอะไรอีก ซอมบี้ เฮ้ยหมามัน ทุกคน หมาตัวนี้มัน โอ้โห ไอตัวนี้น่ากลัวกว่าอีก โอเคครับทุกคน มันไต่มาละ มันไต่มาละ โอ้ มาจากไหนสองตัวเลยเออ ทุกคนเกือบตาย เกือบตายทุกคน มาอีกแล้ว อย่ามาแหลกตรงหน้าก็พอ มางอกมาเงึกมาเงออะไรเนี่ย มีหมาทุกคน อย่านะ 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 อย่าแม้แต่จะคิด ไอ้ซอมบี้ตัวเล็ก มีหมาด้วยอ่ะ โคตรน่ากลัวเลยทุกคน จะตายอยู่แล้ว แล้วซอมบี้มันเกิดได้ไงวะเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ย เอ้ย อย่าไปใกล้มันนะทุกคน เราไม่มีกระดูก หมาสีเขียว แปลกๆดีนะ ไม่สมจริงเอาซะเลย ใครไปย้อมสีน้องวะเนี่ย ตรงนี้มืดมากทุกคน อย่าเด้อ อย่าเด้อ อยู่กันเป็นมิตรเด้อ ขุดหินเอาไว้ต่อตัว ใกล้เช้ายัง ผมว่าใกล้ละ อย่าเด้อ เหมือนจะมีซอมบี้ใส่เกราะทองอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง ว่าไง ขอได้ไหมเกราะทองอะ เออ ไม่นะ โอ้ย ของมันไหลไปตามน้ำเร็วมาก โอเค ใส่หมวกทองกัน โอเค ชอบท่าใส่หมวกมากเลยอะ <laughs> ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ได้ยินเสียงหมาข้างบนด้วย โอเคทุกคนเช้าแล้ว มีซอมบี้มาให้กินไหมเนี่ย มันน่ากลัวไปหมด มันขึ้นมาไม่ได้แล้วครับทุกคน เฮ้ย แต่ตัวนี้มันมาได้ อย่า โอเค ผมเห็นน้องวัว ขอโทษนะ ฉันต้องกินเจ้า เพื่อประทังชีวิตรอด โอ้ กินเลยเหรอ ได้มาละ สเกลิตันตรงนั้น อย่าเด้อ ทุกคน เราไปจากที่นี่กันเถอะ หาหมู่บ้านอยู่เถอะ ไม่ไหวละ จำเป็น พ่อจำเป็นลูก พ่อจำเป็น เฮ้ย เอาแกะไปนอน ขอหน่อยนะลูก จำเป็น เหลือไปตัวหนึ่งแล้วกัน